เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลุกเฮียพร้อมกันนะคะ พอดีคุณพ่อเขาอยากไปตลาดแต่ เอาเร็วมาจับตรงนี้ แต่ลูกยังไม่ตื่น
ให้โอถือเหรอ
พร้อม ไปตลาดกับแม่ไหม พร้อม พร้อมครับ ตลาดกับแม่ไหม มาเร็วๆแม่ไปตลาดแล้วนะ ไปตลาดไปตลาดกันไปเร็ว ลูกรับตารับตา รับตาไหมตามมาลูก โอ้โห อุ้ย อุ้ยใครนะ ใครมาวะโอ้โห
พ่อ
เลยจัง
พ่อรู้นะคิดถึง
เอาตั้งไว้เอาหนีบเลยนะหนีบเลยหนีบเลย
แล้วพ่อพ่อคิดถึง ไปไหนหอมพ่อก่อนหอม อืม อืมอืมอืมไปไหนลูกไปไหนไปไหนอ่ะ อืมอืม
อันนะ
ดีดเป็นลูกหมาตกน้ำเลยใส่รองเท้าก่อนรองเท้าอยู่ไหน